โลกกำลัง มีปัญหา ว่าพระธรรม สำคัญกว่าข้าวน้ำ นั้นใช่ไหม เราดีได้เพราะศีลธรรมบำรุงใจ โลกวิไลเลิศล้ำ เพราะธรรมพา พวกหนึ่งว่าหิวนัก ต้องอิ่มก่อน แล้วค่อยสอนศีลธรรมกันเถิดหนา พวกหนึ่งว่า จะอิ่มท้อง ธรรมต้องมา หิวเจียนบ้า เพราะศีลธรรมไม่ค้ำใจ คนส่วนน้อยสนใจใคร่ธรรมะ ส่วนมากพระหันเหทะเลถลาย หาเนื้อหนังทั้งแก่หนุ่ม ฟุ่มเฟือยไป โลกเลยไม่มีพระธรรม ธรรมยาตา ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีในท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ และ ท่านผู้ฟังที่เปิดรับฟังจาก ระบบ YouTube Facebook ทุกคนทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะตอนเช้าตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เก้าค่ำ เดือนสาม บทกลอนตอนต้นนั้นได้กล่าวถึงเรื่องของ โลก ที่มีความเปลี่ยนแปลงไป และคนเดี๋ยวนี้ก็ จิตใจก็จะค่อนข้าง เดือดร้อนง่าย เพราะว่าไม่ได้นำธรรมะมาใช้สักเท่าไหร่ พอไม่ได้นำธรรมะมาใช้ มาคิด การดำเนินชีวิตก็จะ ผิดเพี้ยนไปจาก ธรรมชาติที่ควรจะเป็นมาก หรือบางครั้งก็ ก้าวล่วง บทบาทหน้าที่ หรือว่า ความเป็นตัวตน จนเกินไป หมายถึงว่าไม่รู้หน้าที่ของตน อย่างต่อเนื่องจากเมื่อวานที่บอกว่า ช่วงนี้ประเทศไทยกำลัง มีความ เดือดร้อนในเรื่องของความเชื่อของคนบางกลุ่ม ที่ไปจับจ้วง สถาบันบ้างหรือว่าไป กระทำในสิ่งที่ไม่พึงกระทำบ้าง นั่นก็เพราะ ไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล อย่างที่กล่าวเมื่อวาน ถ้าท่านผู้ฟังจำได้ ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราชเสด็จสวรรคต ครั้งนั้นทั่วทั้งประเทศนี่มีความเศร้าโศก แก่ประสบนิกรชาวไทย ทุกภาคส่วนทุกหมู่เหล่า เนี่ย เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เรา ได้ข้อคิดเตือนใจว่า บุคคลสำคัญในแต่ละยุคนั้น มีอิทธิพลต่อจิตใจและมีความหมาย น้ำตาที่หลั่งพรั่งพรูของคนไทยทั้งประเทศในคราวนั้น ก็เป็นสิ่งที่สรุปได้ ชัดเจนลงไปเลยว่า พระมหากษัตริย์ หรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น มีความสำคัญ หรือความรู้สึกต่อจิตใจ โดยเฉพาะเราชาวพุทธ จะเห็นได้ว่า บุรพมหากษัตริย์ ทุกยุคทุกสมัยนั้น เป็นพุทธมามกะ แล้วก็ทรงให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา แล้วก็ทรงเป็น ผู้ปกครอง ประเทศชาติโดยธรรม ทรงเป็นธรรมราชา และเมื่อคราว ครั้งนี้ นะ เชื้อสาย ราชวงศ์ของท่านนี่ ได้รับ จริงๆแล้ว ตัวพระองค์ ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อต้นเดือนนี้ พระองค์อาจจะไม่ได้ถือสาหาความมากนัก แต่ว่ามันมีผลกระทบต่อคนไทยส่วนใหญ่ ว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้เช่นนี้จึงเกิดขึ้น นะ ไอ้ที่นำมากล่าวนี้ไม่ได้จะซ้ำเติมคนผู้หลงผิดหรือว่าบุคคลที่ อยู่เบื้องหลังคิดไม่ร้ายคิดไม่ดีคิดร้ายคิดไม่ดี แต่ว่ากำลังจะบอก คือบุรพมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นั้น ทรงมีความสำคัญกับประเทศชาติ ก็ ที่ผืน ธงชาติของประเทศเราก็เห็นชัดอยู่แล้ว สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย การรวมเป็นหนึ่งเดียวกันจึง มีความเข้มแข็งสำคัญ และก็ตำแหน่งจอมทัพหรือพระราชานั้น มีหน้าที่ในการปกครอง ถ้าจะกล่าวถึงคำว่ากษัตริย์หรือขัตติยะ มีความหมายว่านักรบ นักรบอาจจะหมายถึงการรบต่อสู้ด้วยตราอาวุธ ในการปกบ้านป้องเมือง ถ้าเป็นอดีตก็ใช้ หอกใช้ดาบ ใช้ช้างไป ทำศึกสงคราม พอยุคสมัยเปลี่ยนมาก็อาจจะเป็น ปืน หรือระเบิดอะไรต่างๆแสดงถึงความกล้าหาญในการต่อสู้ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินเอาไว้ เนี่ย จริงๆแม้เราคนรุ่นใหม่เกิดไม่ทันแต่ว่าประวัติศาสตร์มันก็ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะไป เปลี่ยนแปลงหรือลบเลือนได้ บรรพบุรุษของเราก็เลยได้ทำอนุสาวรีย์ไว้ต่างๆมากมาย ทุกจังหวัดนะประเทศไทย มีอนุสาวรีย์ของผู้กล้า มีอนุสาวรีย์ของ เรื่องเล่าพงศาวดารของ บุรพมหากษัตริย์ ที่เสียสละเลือดเนื้อชีวิตเพื่อบ้านเมืองเอาไว้ ประเทศไทยเราก็เลย ได้มีความเป็นเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้ ประชาราษฎรก็ได้อยู่กันอย่าง ร่มเย็นเป็นสุข ไม่เกี่ยวกับว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะไอ้เรื่องเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ดีบ้างแย่บ้าง แต่ว่าที่บอกว่าเราอยู่อย่างมั่นคงเป็นสุขก็คือเรามี ที่หลับที่นอนที่อาศัยนั่นเอง ไม่ต้องตกเป็น เมืองขึ้นของใคร ไม่มี <coughs> ชนชาติไหนมากดขี่ข่มเหงหรือปกครองได้ นี่ก็คือเป็นบุญคุณของ บูรพมหากษัตริย์ ถ้าจำได้สมัยคนปู่ตายายายนะ มีบทเพลงบทหนึ่งไม่ทราบใครแต่ง ดีมาก ครูชลธีหรือใครจำไม่ได้ที่บอกว่าล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้าชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวลดังหยาดฝนชโลมผืนหล้า ทรงทำฝนเทียมใช่ไหม ที่ไหนแห้งแล้ง พระองค์ก็มีพระเมตตา ทำฝนเทียมให้ฝน ลงบนแผ่นดิน ได้ เพาะปลูกทำมาหากินกันต่อไป ถึงว่าป่าดงพฤกษ์ไพรพง ทรงสู้ดันด้นไปทุกหนทุกแห่ง ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ บุกป่าฝ่าดงไป เพื่อให้ความ ช่วยเหลือกับพระสงฆ์นิกรที่ประสบทุกข์ภัย แม้ว่าร่างกายหมองหม่นแดดฝนไม่คิดนำพาก็คือ ไม่สนใจเนื้อตัวร่างกายของพระองค์ว่าจะลำบากยากแค้นขนาดไหน ก็ไปเพื่อ ทำประโยชน์ ให้กับคนไทยทั่วประเทศ แล้วก็ทรงร่วมสุขร่วมทุกข์กับคนไทยมาตลอดไม่ละทิ้ง ถ้าจำได้มี เหตุการณ์หนึ่ง ที่ทรงเสด็จไปต่างประเทศเพื่อศึกษา แล้วก็มี คนคนหนึ่งร้องในระหว่างที่ไปทรงเสด็จ ไปทรงเสด็จที่สนามบินใช่ไหมคนหนึ่งก็ร้องออกมาว่าพระองค์อย่าทิ้งประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในยุคนั้นสมัยนั้นท่านก็ตรัสว่า ถ้าประชาชนประชาชนไม่ทิ้งเราเราก็ ก็ไม่ทิ้งประชาชนเหมือนกัน หมายความว่าไปเพื่อ ศึกษาเรียนรู้ แล้วถ้า ประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความรู้มีความสามารถก็จะกลับมาพัฒนาประเทศชาติต่อไป เนี่ยร่วมสุขร่วมทุกข์ ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจบอกว่า เมตตาในน้ำพระทัยของ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของเรานี่ ทุกยุคทุกสมัยเลย จะเห็นได้ว่า เวลาเสด็จไปที่ไหนนี่คนไทยยินดีนะ ยินดีที่จะไปเฝ้ารอตั้งแต่เช้ามืด อย่างจังหวัดพัทลุงเรานี่เคยมี ตอนที่ในหลวงรัชกาลที่สิบเสด็จ บางคนรู้ว่าเสด็จ ตาม ก็เรียกว่าอะไรนะ ตามหมายกำหนดการใช่ไหมของสำนักพระราชวัง ก็บอกว่าจะมาถึง ช่วงเวลาประมาณ ประมาณสายๆหรือประมาณบ่ายๆบางคนพอรู้ดังนั้นก็ไปนู่น ตั้งแต่ตีสี่หัวรุ่งนะไปไปนั่งรอที่ริมถนนแล้ว <laughs> คิดดูกี่ชั่วโมง สิบยี่สิบชั่วโมงก็รอนอนรอนั่งรอนอนรอ แล้วบางครั้ง ด้วยภารกิจหรือว่าการเดินทางที่มีความคลาดเคลื่อนขัดข้องไม่ว่าจะดินฟ้าอากาศ หรือว่า พระราชกรณียกิจระหว่างทาง ทำให้ล่าช้าออกไป หลายชั่วโมง แต่ทุกคนก็ยังเฝ้ารอ ด้วยความรักด้วยความศรัทธา เนี่ยชัดเจน ว่าเสด็จไปที่ไหนประชาชนก็ชื่นใจ อย่าว่าแต่ รอรถติดไฟแดง ขบวนเสด็จผ่านมาเลยขนาดว่ารอทั้งวันทั้งคืนบางคนเขาก็ รอได้ ไม่ใช่บางคนนะจำนวนมากประสบนิกรที่มีความจงรักภักดี มิ่งขวัญดวงดวงใจชาวไทยทั้งผอง ต่อแสงเรืองรองผุดผ่องดังร่มโพใหญ่ นะแสงทอง แสงเงินแสงทองเนี่ยก็คือ บุญบารมีนั่นเอง ร่มโพใหญ่ <laughs> ให้ความร่มรื่นร่มเย็น เพราะว่าพระบารมี ที่แผ่ขจรกระจายไป ยาวนาน หลายปีมา ทุกยุคทุกสมัย เนี่ย เราทุกคนก็เลยบอกว่าข้าพระบาทภูมิใจ ล้นเกล้าพระไทยแห่งวงจักรี นะ เหนือยิ่งสิ่งใดเหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่งใช่ไหมเหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยเห็นหวงยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน เนี่ยด้วย ความดีต่างๆเหล่านี้คนที่เขามีสามัญสำนึกหรือคิดได้บางคนก็บอกถวายชีวิต วันก่อนอาตมาเดินทางไป เทศ ที่ป่าพยอมระหว่างนั่งทางนั่ง รถเดินทาง ผ่านมหาวิทยาลัยทักษิณ อาตมาก็ ถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็ ถามคนขับรถว่า นี่สมเด็จพระเทพไม่ทราบปีนี้เสด็จมามอทักษิณหรือไม่ เพราะพระองค์นี้ปกติ ทุกๆปีจะเสด็จมา มี ราชกรณียกิจอะไรต่างๆก็เสด็จมาหรือโดยเฉพาะการ พระราชทานปริญญาบัตรปีนี้ไม่ทราบเสด็จหรือไม่ ทีนี้คนขับรถก็นึกขึ้นได้ว่าช่วงนี้มีข่าวของสมเด็จพระเทพ นายวัวก็บอกว่าโอ้ ไอเด็กนั้นมันฉาดบาจริง ที่ไปก่อกวน ที่ไปด่าพระเทพ เออ จามตบเออ แกโมโหขึ้นมาบอกว่าเออทำไม ผิดกฎหมายไม่ใช่หรือถ้าทำร้ายร่างกาย บอกเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้ๆจะยอม จะยอมเสียตังค์ ยอมเสียค่าปรับ อาตมาก็เลยว่าอืม ก็เข้าใจว่ามีความ มีความจงรักภักดีแต่ว่าบางครั้งบางทีนี่ ความที่เขาหลงผิดนะอย่าง คนไทยเราเนี่ยก็ เรียกว่า ถ้าแก้ได้แก้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไปตามกฎแห่งกรรมของแต่ละคน ฉะนั้น พระมหากษัตริย์นี่คือผู้ที่ยิ่งใหญ่ในการ ปกครองจะเรียกว่าเป็นประมุขก็ได้ประมุขก็คือผู้นำ ในสมัยพุทธกาลก็เรียกว่าเป็น ราชาผู้ปกครองแว่นแคว้น ประเทศใดมีพระราชาประเทศนั้นเมืองนั้น ก็จะมีความ อิ่มใจสบายใจความอบอุ่นใจ เพราะมีพระราชาปกครองผู้ปกครองโดยธรรม เนี่ยชาติแผ่นดิน ก็จะ อยู่กันอย่างสมัครสมานสามัคคีและมีความสุข เป็นเปรียบเสมือนศูนย์กลางของความรักหรือดวงใจ เนี่ย ฉะนั้นเราควรให้ความสำคัญ กับพระบรมวงศานุวงศ์เนื่องจากว่า ถ้าหากว่าคิดดู หากว่า ไม่มีพระบรมวงศานุวงศ์ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานี่ ปกติโดยธรรมชาติมันก็เสื่อมไปตามเหตุปัจจัยอยู่แล้ว แต่คือเราไม่มี บุคคลผู้มีมากบารมี มาทำนุบำรุงหรือช่วยดูแลมันก็จะเสื่อม เป็นทบเท่าทวีคูณ เพราะฉะนั้นยุคนี้เรา ไม่ประมาท เรายังคิดได้ แต่เกิดว่าภัย เกิดขึ้นกับชาติศาสนาก็ต้องช่วยกันดูแลรักษา ดูแลเท่าที่เราจะทำได้ นะเนี่ย และทุกคนก็จะอยู่อย่างสงบเย็น ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ไอ้เรื่องของความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะ ถ้าถามว่าเรื่องของ เศรษฐกิจ ความเจริญ เทคโนโลยีนี่ กับเรื่องของจิตใจอะไรสำคัญกว่า แน่นอน ต้องตอบว่าจิตใจสำคัญกว่าวัตถุ เนี่ย พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในหลายๆที่ ถ้าศึกษาธรรมะ ที่บอกว่าบุคคลจะบูชาตถาคต โดยดอกไม้เครื่องหอมหรือวัตถุอามิสสิ่งของต่างๆมากมายสักเท่าไหร่ก็ตาม ยังไม่มีค่าเท่ากับว่าการบูชาด้วยการปฏิบัติ เนี่ย ฉะนั้นการคิดดีพูดดีทำดีถือว่า เป็นการปฏิบัติบูชาและเป็นการรักษา พระพุทธศาสนาไว้ในทางที่ถูกต้อง เมื่อ เรียกว่าเชื้อสายของพระบรมวงศานุวงศ์นี่ ได้รับ ความเดือดร้อน เราในฐานะที่ ช่วยได้ก็ควรจะช่วย ในทางใดทางหนึ่งก็ตาม แต่ต้องเป็นทางที่ถูกต้อง เป็นทางที่ถูกถูกต้อง เหมือนที่บอกว่า ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด <laughs> อันนี้ก็เป็นธรรมะเหมือนกันนะ หมายความว่า โดยปกตินี่คนไทยเราไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครอยู่แล้วนะ ไม่คิดที่จะเบียดเบียนทำร้ายใครอยู่แล้วบอกว่าไทยนี้รักสงบแต่ถ้าเกิด มีการต่อสู้กัน ก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันรบไม่ขลาด สู้เหมือนกันสู้ในทางที่ถูกต้อง นะในทางจิตของเรานี่มีคำหนึ่งที่ตรัสเป็น เป็นพุทธภาษิตบอกว่าธรรมาธรรมะสงคราม คือสงครามในทางจิตบางทีมันต้องต่อสู้รบกับกิเลสสามกอง กองแรกคือ ความโลภ กองที่สองคือความโกรธ กองที่สามคือความหลง ทุกวี่ทุกวันเราก็มีการต่อสู้กับกิเลสอยู่ตลอดนะจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม นะ ถ้าคนไหนต่อสู้ชนะ ก็จะมีความสุขมากมีความทุกข์น้อย นะคนที่พ่ายแพ้กับกิเลส พ่ายแพ้สงคราม ก็จะมีความทุกข์มาก เหมือนกับตกเป็นเชลย <laughs> ของกิเลส ต้องเสียเครื่องบรรณาการบ้าง เพราะฉะนั้น ต้องมีความมั่นคง เนี่ยอย่างที่บอกว่า พระบรมวงศานุวงศ์นอกจากปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆแล้วมากมาย ในแต่ละวัน เหมือนเราดูข่าวพระราชสำนักจะเห็นได้ว่ามากมาย แต่แม้กระนั้นเนี่ย ในทุกยุคทุกสมัย ท่านก็จะให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็น งานมงคลงานอวมงคล งานบุญหรือว่างานที่เกิดการ เศร้าโศกเสียใจสูญเสีย จำได้ว่าเมื่อ หลายปีก่อน สองห้าหกศูนย์ หกเจ็ดปีที่แล้วนี่สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนี่ ในคราวที่พระองค์เสด็จพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อปัญญานันทะ อดีตเจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษดิ์ นี่ก็ถือว่าทรงให้ความสำคัญ กับพระภิกษุรูปสำคัญของประเทศ เนี่ย แม้แต่ในการมรณภาพของพระ รูปสำคัญ <coughs> ในยุคนั้นก็คือพระนามของท่านคือพระพรหมมังคลาจารย์ เนี่ยสมเด็จพระเทพท่านก็ เสด็จไป นอกจากในฐานะเป็นศิษย์แล้ว พระองค์ท่านก็เสด็จไปเพื่อเป็น ขวัญกำลังใจ ให้กับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาด้วย เพราะหลวงพ่อปัญญานันทะนี่เราก็รู้จักกันดีว่าท่าน เป็นพระที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองมายาวนาน เนี่ยเห็นหรือยังท่านของความเชื่อมโยง <coughs> ตั้งแต่ตอนที่ หลวงพ่อมีชีวิตอยู่ <coughs> สมเด็จท่านก็เสด็จ <coughs> สนับสนุนเรื่อยมา ทั้งเรื่องของการศึกษาเรื่องของ สถานปฏิบัติธรรมเรื่องของโรงพยาบาล ทุกๆด้านเนี่ย พันธกิจต่างๆของพระพุทธศาสนานี่ ในทาง บ้านเมืองหรือว่าใน ราชการต่างๆก็ให้ความสำคัญ <coughs> จึงเกี่ยวเนื่องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจึงควรให้ <coughs> ความสำคัญ นะ เพราะฉะนั้นนี่เรื่องของธรรมะกับเรื่องของหน้าที่ ก็ต้องทำให้ถูกต้อง ในทางโลกนี่เขามีการต่อสู้รบกัน ศึกสงคราม ไม่ว่าสงครามร้อนหรือสงครามเย็น ในทางธรรมก็ต้องต่อสู้รบกัน แล้วในทางธรรมนี่เราก็มี สมมุติว่าเป็น เป็นแม่ทัพเหมือนกันอย่างภิกษุองค์สำคัญอย่างที่กล่าวแล้ว ท่านก็เปรียบเสมือน แม่ทัพธรรม เราอาจจะทำไม่ได้อย่างท่าน แต่เราก็มีส่วนในการสนับสนุน ในสิ่งที่ท่านทำ ก็เท่ากับว่าได้ ร่วมคุณความดี ต่อท่าน ทุกยุคสมัยก็จะมีบุคคลพิเศษสำคัญต่างๆนี่แหละ แล้วก็ ราชวงศ์ก็มีความเกี่ยวข้องเรื่อยมา เรื่องนี้ชาวพุทธเราก็อยู่ในสามัญสำนึกกันทุกคน เพียงแต่ว่าอาจจะมีบ้าง <laughs> ที่กบฏ กบฏในทางร่างกายหรือกบฏในทางจิตมันจะมีขึ้นก็เป็นธรรมดา เหมือนที่กล่าวเมื่อสักครู่ว่าแม้แต่ตัวเราเอง ภายในจิตใจของเราเองก็บางที มีกบฏ ที่คิดปฏิวัติขึ้นมา เราจึงควรต้องใช้ หลักธรรมในทางศาสนาคือใช้ปัญญานั่นเอง ในการพินิจคิดใคร่ครวญ แต่ถึงที่สุดแล้ว เราก็ต้องทำความเข้าใจในฐานะเป็นมนุษย์ว่า ทุกชีวิตในโลกนี้ไม่ว่าเขาจะดีหรือไม่ดี สุดท้ายแล้วก็เป็นเพื่อนกัน <laughs> เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จึงควรเจริญเมตตา เมตตามากๆ แต่เมตตาที่ดีต้องประกอบด้วยปัญญานะ ถ้าเมตตาอย่างเดียวไม่ประกอบด้วยปัญญาก็จะเป็นเหยื่อ ก็หมายความว่า ถูกหลอกถูกต้มถูกลวงได้ง่าย แต่ถ้ามีเมตตาที่ประกอบด้วยปัญญา เราก็จะทำให้ตนเองเจริญ และความรู้ที่เรามีก็จะเกื้อกูลกับผู้อื่นได้ เนี่ย ในทางโลกก็ไม่ช้ำในทางธรรมก็ไม่เสื่อมว่าอย่างนั้น คือสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้อง สถานการณ์เหตุการณ์แต่ละอย่างในบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่เมื่อเรามีหลักธรรมหลักใจ เราก็รู้เป้าหมายในชีวิต ว่าอะไรเป็นธรรมอะไรเป็นวินัย อะไรเป็นหน้าที่ ที่ควรแก่ทำ ที่ควรจะต้องทำ แล้ว พยายามทำหน้าที่นั้นๆของเราให้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป กฎเกณฑ์กฎบัตรกฎหมายทางสังคมมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้น แต่กฎแห่งกรรมหรือกฎของการกระทำ เราก็ต้องทำให้ถูกต้อง ตามหน้าที่ บางอย่างก็เป็นเพียงสิ่งที่สมมุติ แต่บางอย่างก็เป็นปรมัตถสัจจะหรือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ก็ต้องรู้อีก นะ พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบสัจธรรมความจริงอยู่แล้ว และก็แสดงแล้ว ว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎเกณฑ์แห่งเหตุปัจจัย ที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เนี่ยทรงค้นพบแล้ว ถ่ายทอดแล้ว เหลืออย่างเดียวคือเราศึกษาให้เข้าใจแล้วนำมาปฏิบัติ ประโยชน์ของเราก็จะเกิดขึ้น สมควรแก่การปฏิบัติ แต่ก็ทิ้งรูปแบบไม่ได้ นะ จะทิ้งรูปแบบไม่ได้หมายความว่าที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้เป็นเสมือนหมวดหมู่ เช่นศีลสมาธิปัญญาหลักไตรสิกขา หรือว่าศีลห้า หมวดธรรมต่างๆนี่ถือว่า มันมีความเชื่อมโยงกันในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เราทำ เหมือนกับยกตัวอย่างให้ชัดอีกอย่างก็คือเหมือนต้นไม้ทั้งหมด องค์ประกอบของต้นไม้ ตั้งแต่รากลำต้น กิ่งก้านใบ ล้วนมีความสำคัญ พระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน เริ่มต้นตั้งแต่ศาสนพิธี จนไปถึงแก่นแท้คือ วิปัสสนากรรมฐาน ทุกอย่างก็เกี่ยวข้องยึดโยงกัน เราจึงควรทำหน้าที่ทุกๆอย่าง ให้เหมาะสมให้ถูกต้องถูกการถูกคน ถูกเวลา แม้แต่คำสอนที่จัดเป็นหมู่อย่างพระไตรปิฎกใช่ไหม พระสูตร พระวินัยพระอภิธรรม อย่างตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจ แต่ถ้าพูดไปในภาพกว้างอย่างนี้มันรู้สึกว่าเอ๊ะมัน มันจะเกิน <laughs> เกินภาระเกินกำลังของเราหรือเปล่า เราอย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปคิดว่าเอ้ยจะทำไม่ไหวเกินกำลัง สำคัญก็คือทำหน้าที่อย่างที่กล่าวแล้ว นะ เราเป็นพุทธบริษัทในหน้าที่อะไร ถ้าเป็นครั้งพุทธกาลก็มีแค่สี่ใช่ไหม ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ปัจจุบันนี้ภิกษุณีไม่มีแล้ว เราก็ทำหน้าที่ของเรา ทำไม่ดีเท่าที่จะทำได้ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ปล่อยไป เป็นเรื่องของผล มันจะให้ผลเอง ตามหน้าที่ที่เราทำสำคัญคือ ต้องทำให้ถูก และที่บอกว่าไม่ต้องเครียดก็คือทุกอย่างนี่ ทำให้สบายไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป เรียกว่าต้องใช้หลักมัชฌิมาปฏิปทา เช่น ในระดับของพระใช่ไหม มีภิกษุนวกะภิกษุมัชฌิมะ ภิกษุเถระภิกษุมาเถระ ในทางโลกก็เป็น ญาติโยมผู้ใหญ่ คน ระดับกลางๆหรือว่าผู้น้อย ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนของตน ให้ถูกต้อง นี่ถือว่า ได้นำธรรมมาใช้แล้ว และชีวิตของเราก็จะมีแต่ ความสุขความเจริญ อาจจะไปแห่งหนตำบลใด ก็จะมีความ แคล้วคลาดปลอดภัย การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิต ก็จะมีความถูกต้อง เหมือนกับพระพุทธเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลา แม้โดย สภาวะร่างกาย ใน ในส่วนที่เป็นธาตุขันธ์ของพระองค์ไม่อยู่แล้ว แต่คำสั่งสอนนั้น ยังอยู่กับเราตลอดเวลาตลอดเวลา เหมือนที่ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม เราก็จะรับ ประโยชน์ส่วนที่ผล ตาม กิจตามหน้าที่ของตน นะท่านกวาง เอาละเวลาของรายการก็ มาถึงช่วงท้ายแล้วก็ขอ อนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ขอท่านหลายนั้นมีชีวิตที่มีความสุข คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่าน ความเหมยความสุขใครๆทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหา ฉันก็สุขแกก็สุขทุกเวลา แต่ดูหน้าตาแห้งยังแคลงใจ ถ้าเราเผาตัวตัณหาก็น่าจะสุข แต่ถ้ามันเผาเราก็สุขหรือเกลียบได้ เขาว่าสุขสุขเน้ออย่าเห่อไป มันสุขเย็นหรือสุขไม่ให้แน่เอ่ย รวมความว่า ต้องใช้ สติปัญญาในการดำเนินชีวิตเอาละเวลาของรายการก็หมดแล้วขออนุโมทนา
สาย
พบกันใหม่อีกครั้ง
ที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
วันเสาร์หน้า เจริญพร
ละเลยและลืมลงเธอคงสำเนียงเป็นพินไหม และสายพินที่ตั้งขึงเธอบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีดเล่นส ยคงขาดพึงไปในไม่นาน
โลกกำลัง มีปัญหา ว่าพระธรรม สำคัญกว่าข้าวน้ำ นั้นใช่ไหม เราดีได้เพราะศีลธรรมบำรุงใจ โลกวิไลเลิศล้ำ เพราะธรรมพา พวกหนึ่งว่าหิวนัก ต้องอิ่มก่อน แล้วค่อยสอนศีลธรรมกันเถิดหนา พวกหนึ่งว่า จะอิ่มท้อง ธรรมต้องมา หิวเจียนบ้า เพราะศีลธรรมไม่ค้ำใจ คนส่วนน้อยสนใจใคร่ธรรมะ ส่วนมากพระหันเหทะเลถลาย หาเนื้อหนังทั้งแก่หนุ่ม ฟุ่มเฟือยไป โลกเลยไม่มีพระธรรม ธรรมยาตา ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีในท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก